สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานได้แนะนำวิธีการขัดปืนไปแล้ว วันนี้ก็ ขัดต่อเนื่องมาจนได้สภาพดังที่เห็นนะครับ ก็คือทำการปรับผิว ให้ เรียบเสมอกัน ลบรอย ขูดขีด แล้วก็ รอยสนิมที่นูนขึ้นมาออกไปเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะเห็นว่ารมดำเดิมก็ออกไปด้วย อันนี้ก็จะได้เหล็กแววๆขึ้นมาแบบนี้ดูเป็นเหล็กดูเป็นปืนขึ้นมานะครับ แทนที่ว่าจะดูเป็นขยะเก่าๆ ก็ จะเห็นว่ายังมีรมดำติดอยู่เป็นบางส่วน อันนี้เพราะว่าเรา แค่ปรับผิวมันนะครับ ไม่ได้ลอกรมดำ เราจะปรับแค่พอหน้ามันเรียบเสมอกันดีแค่นั้นพอครับ อย่าขัดเยอะ รมรมดำที่ยังติดอยู่นี่ก็เดี๋ยวเราจะเอาออกด้วยสกอตไบรท์นะครับ ซึ่งก็ พอเอาออกด้วยสกอตไบรท์เสร็จก็เดี๋ยวจะ มาตรวจสอบสภาพกันแล้วก็ปรับผิวให้เป็นอ่าเป็นผิวที่ค่อนข้างจะเงานิดนึงนะครับ ด้วยกระดาษทรายเบอร์สักประมาณเบอร์อ่าเบอร์พัน เบอร์เบอร์หกร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไปถึงเบอร์พัน ครับผมก็จะเห็นว่า อ่าผิวเดิมเขาทำมาไม่ค่อยเสมอกันอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอ อ่าพอเรา ขัดแล้วก็ด้วยสกอตไบรท์แล้วก็ แต่งผิวด้วยกระดาษทรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวก็ จางแวววาวแล้วก็พอ รมดำออกมาก็จะสวยงามครับ เดี๋ยวก็จะดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ การ ลอกรมดำด้วยสกอตไบรท์ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ วิธีการก็พ่นน้ำยาอเนกประสงค์ลงไปที่ชิ้นงาน แล้วก็พ่นลงไปที่สกอตไบรท์นิดนึง แล้วก็เอามาขัดขัดได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ออกได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดูดูที่สกอตไบรท์ อ่านะครับ ดูที่ชิ้นงานก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขัดแล้วเดี๋ยวจะให้ดูผลผลลัพธ์นะครับ หลังจากทำการ ขัดด้วยสกอตไบรท์จนรมดำออกไปเกือบหมดแล้ว ก็จะได้ประมาณชิ้นงานประมาณเช่นนี้ จะเห็นว่า ก็ ร่องรอยของสนิมก็ยังอยู่ โดยเฉพาะตรงนี้จะเห็นได้ชัดนิดนึงอ๋อเดี๋ยววางไว้ดีกว่า จะเห็นได้ชัด ว่าร่องรอยของสนิมก็มีอยู่ อันนี้ เราทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสนิม ก็ มันเป็นมันเป็นรอยลงไปแล้วอ่ะ ไม่มีทางทำอะไรได้ เราก็ถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคแล้วจะเห็นว่าแวววาว ก็ขัดมาอย่างดีแล้ว ก็พร้อมที่จะรมดำได้แล้ว อ่า อ้อจะให้ สังเกตอย่างหนึ่งคือให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า เราจะไม่ขัดที่หน้าโม่และท้ายโม่ และก็ไม่ขัดที่ท้ายลำกล้องด้วยเพราะว่ายิ่งขัดระยะห่างมันจะยิ่งเยอะแล้วมันจะเป็นปัญหาอันนี้เตือนกันสำหรับท่านที่ใช้ปืนลูกโม่จะเห็นว่าหน้าโม่ยังดำอยู่เลยไม่ขัดนะครับไม่ต้องขัดช่างมัน นะครับขัดแล้วมันจะมีผลเสียกับทางด้านวิศวกรรมอันนี้เป็นด้านความสวยงามนะครับเราเอาด้านความทางด้านวิศวกรรมไว้ก่อนนะครับคือรมดำหนึ่งเพื่อกันสนิมสองมันก็สวยงามดังนั้นเราควรจะรมดำให้มันกันสนิมได้ดีและได้ความสวยนะครับแต่ถ้ารมแล้วมันเจ๊งมันไม่ดีในด้านวิศวกรรมเราอย่าไปทำนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวคิดว่าเรื่องของการขัดนี่ก็คงจะเสร็จสิ้นแล้วก็เหลือแต่การรมดำแล้วครับเดี๋ยวจะมาดูผลของการรมดำกันการสาธิตการรมดำคงจะไม่ต้องมีแล้วมั้งครับเพราะว่าสาธิตไป หลายครั้งแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอรมดำเสร็จออกมาปืนจากสภาพ แย่ๆแล้วก็มี ร่องรอยสนิมขนาดนี้นะครับเห็นกันชัดๆเลยเยอะ แต่ขัดจนอ่าเรียกว่าอืมเงาเนี่ยเงาแบบนี้เลยเห็นไหมครับแวบๆเลยอ่าก็ผลของการนี้จะออกมาเป็นยังไงอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับใช้แค่กระดาษทรายนะครับ ไม่ไม่ต้องไปใช้อะไรที่มันพิสดารกว่านั้นนะครับกระดาษทรายพอแล้วครับก็เงาแล้วครับนี่เห็นไหมครับเงาถ้านี่ยังไม่เรียกว่าเงาอีกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับส่องหน้าได้เลยครับด้วยซ้ำนะ นะครับแต่จริงๆแล้วเอาให้เงาขนาดอย่างเงี้ยพอละคือ มันจะดูเป็นปืนมากกว่านะครับ ครับขอบคุณครับ